เอาเว้ย เบสเอาหน่อยเว้ยเบส
เสียวเลย
กางเกงพี่อยู่กับเองแล้ว
เสียวจุงเบย
เฮ้ยแต่พี่ตี้ไม่ธรรมดาว่ะ พี่ตี้ไม่ธรรมดา
เหี้ยอะไรวะ
เอาละครับ
เสียวอ่ะ
เบสอย่าทำให้พี่ผิดหวัง2 ใน 3น้องต้าเลือก
2 ใน 3
GT Garage
ครับ
พี่เลือก เบิร์ดหลัก 5
โอ้ย
เอาละครับ
ผมว่ากันว่านี่ดีเซลชิงไฟแม่นกว่า
เขาแม่นกว่า
มาแล้วพี่ต้น
ทุกอย่างพร้อมครับ ไปเลยวิ่งเลยมาเข้าไปเข้าไป
โอ้ยยังตีแรกวะ